จบกันไปแล้วนะคะกับคอนเสิร์ตเสียงอีสานนกน้อยอุไรพร เมื่อวันที่ สามสิบ ที่ผ่านมา งานนี้จะจัดขึ้นไม่ได้ ถ้าไม่มีผู้บริหาร The Pandora Camp เขาใหญ่ และผู้บริหารบริษัท Natronz แอปพลิเคชัน NZ Chat ได้จัดคอนเสิร์ตการกุศลครั้งยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ ภายในงานท่านจะได้พบกับความอลังการยิ่งใหญ่ ความสนุก ความมัน ด้วยทีมงานหมอร้อง หมอรำ อาจารย์นักดนตรีและแดนเซอร์มากกว่า สองร้อย ชีวิต ต่อจากนี้ไปเราจะพาทุกท่าน ไปชมบรรยากาศภายในงาน ว่าจะยิ่งใหญ่สนุกมันแค่ไหน ไปชมกันเลยค่ะ
หนุ่มหล่อสาวสวยแดนเซอร์ขอเสียงหน่อยแล้ว รวมศิลปินเสียงอีสานบอกเล่าเรื่องราวชีวิตสาวหางเครื่องผ่านผลงานเพลงให้ทุกท่านมีความสุขกับการรับชมหมอลำเสียงอีสานในค่ำคืนนี้
ตัวถิ่นน้ำจังชะโอจังหินน้องน้อย น้ำตาปล่อยตัวข่อยเป็นสาวชาวดิน ต้องมาเป็นศิลปิน เป็นศิลปินพอกระเทือน ออกงานมาก็ได ก็เนินทางบ้าน
ค่ะแม่นกน้อยอุไรพรค่ะมื้อนี้มาอยู่ที่เพโดล่าเขาใหญ่ แบบบรรยากาศโอ้ประทับใจแห้งค่ะ เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตของแม่นกน้อยก็ว่าได้ค่ะ ดีใจแห้งค่ะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับเจ้าของผู้เบิ่งแยงดูแลแม่นกน้อยอุไรพรแล้วก็หมอลำเสียงอีสานค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะถ้าเรามาที่นี่เราจะทำอะไรบ้างคะ
คุณเดียว อ่าถ้ามาที่นี่นะคะเนาะเราก็สามารถโหลด เอ็น แซด Chat นะคะ เป็นแอปพลิเคชันน้องใหม่นะคะ ทุกทุกท่านที่โหลด เอ็น แซด Chat นะคะ ที่นี่อาหารที่พักเครื่องดื่มนะคะ ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็อยากให้มาเที่ยวแพนโดล่าเขาใหญ่กันเยอะๆ แล้วก็โหลด เอ็น แซด Chat ไปใช้ฟรีกันเยอะๆนะคะ
ค่ะ ที่สำคัญที่สุดคือที่นี่ ประทับใจมาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณที่เบิ่งแยงดูแลแม่นกน้อยอุไรพรหมอลำเสียงอีสานค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณแม่ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ทุกทีด้านหลังเวทีบ่มีผู้ใด เท่า
ส่วนนางเอกหมอ